ค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูการประยุกต์อนุพันธ์ในเชิงอุตสาหกรรมกันนะคะ หัวข้อแรกนะคะจะเป็นเกี่ยวกับการพิจารณาฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลดนะคะ ก่อนที่จะทำการพิจารณาว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลด เราก็จะมาดูก่อนว่าวิธีการดูกราฟฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลดจะเป็นยังไง เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะจะเห็นว่า กราฟเป็นรูปร่างแบบนี้นะคะ เราเวลาจะดูว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลด เวลาเราวาดกราฟเราก็จะลากจากซ้ายไปทางขวานะคะ อันนี้นะคะกราฟพุ่งขึ้นค่ะ ก็เราจะรู้เลยว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มค่ะ เราก็จะเขียนไว้เลยว่าฟังก์ชัน เพิ่ม ค่ะ เพราะว่าเรารู้ได้ยังไงว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่ม เราก็จะลากจากซ้ายไปขวา กราฟก็คือจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ดังนั้นก็จึงเป็นฟังก์ชันเพิ่มค่ะ ส่วนภาพต่อมานะคะ เราก็จะมาดูเหมือนกัน ดูจากซ้ายไปขวานะคะ ว่าเป็นยังไง ก็ลากจากซ้ายลงมา จะเห็นว่ากราฟของเราจะลดลดลงต่ำไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเขียนได้เลยว่าเป็นฟังก์ชันลดนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เรารู้แล้วว่าภาพไหนเป็นฟังก์ชันลดหรือฟังก์ชันเพิ่ม เราแต่เราก็ต้องรู้ค่าที่เราจะมาเรียนฟังก์ชันนะคะ ว่าอันไหนไปถึงไหนเป็นศูนย์เป็นสองเป็นลบ infinity หรืออะไร เราจะมาดูอันนี้กันค่ะ การดูอันนี้ก็ดูจากว่า ลากจากซ้ายลงมาขวาไปถึงศูนย์ฝั่งนี้เป็น x ลบค่ะ ก็จะเป็นลบ ช่วงลบ infinity ถึงศูนย์ปิดนะคะ ต่อมาฝั่งนี้ลากจากซ้ายไปขวาเหมือนเดิมค่ะ ก็จะเป็น ศูนย์ถึง infinity ค่ะ ชึบอย่างนี้นะคะ ต่อมานะคะ ถ้าเราเขาไม่มีกราฟมาให้เราดูนะคะ ว่าเป็นฟังก์ชันลดหรือฟังก์ชันเพิ่ม เป็นสมการมาให้เราดูเราจะทำยังไงนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยค่ะ เขาให้มาเป็น y เท่ากับ x กำลังสองบวก สอง x บวกหนึ่งเราจะทำยังไงดี เราก็จะทำการ diff y ค่ะ เราก็จะเขียนเป็น y prime เท่ากับ diff สอง diff x กำลังสองก็จะเป็น สอง x บวก อันนี้ มีกำลังคือกำลังหนึ่งนะคะ เอากำลังหนึ่งมาคูณกับสองก็จะเป็นสอง เฉยๆค่ะ เพราะว่า x diff หายไปแล้ว แล้วก็จะเป็น สอง x บวกสองนะคะ เราก็สามารถย้ายข้างหาค่า x ได้ก็จะเท่ากับเป็น สอง x บวกสองเท่ากับศูนย์นะคะ เราจะทำมาทำเป็นสมการเท่ากับศูนย์ก็จะได้เป็น สอง x เท่ากับ เท่ากับลบสอง x เท่ากับ ลบสองส่วนสอง สองตัดได้สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สองนะคะ ก็จะเหลือเท่ากับ x เท่ากับลบหนึ่งเราได้ค่าของ x มาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะไปวาดเส้นจำนวนกันค่ะ ก่อนที่จะไปวาดเส้นจำนวน เราก็ต้อง วาดเส้นแกนก่อนนะคะ มาค่ะ เรามาต่อกันที่การวาดเส้นจำนวนเมื่อกี้ที่หายไป ช่วงหนึ่งก็คือลืมไม้บรรทัดค่ะลุกไปเอาไม้บรรทัดมาแล้วค่ะ เราก็จะมาวาดกราฟกันนะคะ ก่อนจะวาดกราฟต้องมีไม้บรรทัดนะคะ เดี๋ยวตีเส้นไม่ตรง ก่อนจะวาดกราฟได้เราก็ต้องตีเส้นจำนวนก่อน เส้นแกน x นะคะ เราได้ค่า x มาคือลบหนึ่ง เราก็จะขีดลงแล้วเขียนลบหนึ่งนะคะ ลบหนึ่ง หน้าสัมประสิทธิ์สูงสุดก็คือบวกนะคะ เราก็จะเขียนบวกก่อน เวลาเราจะเขียนประจุนะคะ เราจะเขียนประจุทางขวาแล้วค่อยไปซ้ายค่ะ ก็จะเป็นบวก ลบ กราฟของเราก็คือบวกลบจะเป็นตัวบอกว่า กราฟของเราจะขึ้นหรือจะลงก่อน ก็คือเราก็จะเป็นลงมาอย่างนี้ อุ้ยเขียนมันมาบรรทัดนะคะ ขอโทษทีค่ะ แล้วก็จะเป็นบวกพุ่งขึ้นไปอย่างนี้ค่ะ ตรงนี้ต้องให้อยู่ตรงลบหนึ่งนะคะ ถ้าไม่ตรงถือว่าเราพอดผิดนะคะ ต้องวาดใหม่นะคะ เราก็จะได้กราฟของเรามาแล้วค่ะ ว่าเป็นลบหนึ่งอย่างนี้นะคะ ต่อมาเราจะไปดูตัวอย่างที่สองกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่สองโจทย์บอกว่า y เท่ากับ x กำลังสามบวก สาม x กำลังสองลบ เก้า x บวกสามนะคะ เราก็จะทำเหมือนเดิมเลย คือการดิฟหนึ่งครั้งค่ะ ก็จะได้เป็น y prime เท่ากับ x กำลังสามดิฟมาเหลือเป็น สาม x กำลังสองบวก หก x ลบ เก้า สามารถรู้ว่าเป็น สาม หก เก้า เราสามารถหาร สาม ตลอดได้ก็จะเท่ากับ สาม x กำลังสองส่วนสามบวก หก x ส่วนสามลบ เก้า ส่วนสามเท่ากับ สาม ตัด สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม หนึ่ง สาม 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 เก้า ก็จะเหลือเป็น x กำลังสองบวก สอง ลบ สาม ค่ะ แล้วเราก็มา เอ้ย มันต้องเหลือ x ด้วย เราลืม x นะคะเนี่ย ต่อมาเราก็จะแยกเป็นสองวงเล็บเพื่อหาค่า x x แยกเป็นสองวงเล็บเขียนไว้เลย x กำลังสองก็เขียน x ไว้ก่อน ดูอะไรคูณกันแล้วได้ตัวหลังบวกกันได้ตรงกลางนะคะ ก็คือ สาม กับ หนึ่ง ก็จะเป็นบวก สาม ลบ หนึ่ง ทวนคำตอบก็ สาม คูณกับ หนึ่ง สาม คูณกับลบหนึ่งได้ลบสาม บวก สาม ลบ หนึ่ง เหลือ สอง ก็ถูกต้องค่ะ จากนั้นเราก็จะย้าย เราจะทำการย้ายข้างเพื่อหาค่า x นะคะ จะเป็น x บวก สาม เท่ากับ ศูนย์ x เท่ากับลบสาม ต่อมานะคะก็จะเป็น x ลบ หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ ย้ายข้างเหมือนกันค่ะ x เท่ากับ หนึ่ง ค่ะ จากนั้นเราได้ค่าคำตอบมาสองตัวนะคะ ก็คือ ลบสาม กับ หนึ่ง นั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็จะไปวาดกราฟของเรากันต่อนะคะ นี่เราก็มีไม้บรรทัดเราจะวาดตรงนี้ขยับกราฟนิดนึง ชึบๆ โอเคค่ะ สีแดง ลากเส้นไปเลยค่ะ ฟืบ เราเราก็พอตว่าจุดลบสามกับลบหนึ่งต้องอยู่ประมาณตรงไหนก็เป็นลบสามกับหนึ่งนะคะ ต่อมาเราก็จะมาลงเครื่องหมายค่ะ เครื่องหมายหน้าสัมประสิทธิ์ของเรานะคะ จะเห็นว่าเป็น สาม x กำลังสองคือหน้าที่มีดีกรีสูงสุดเป็นบวก เราก็จะใส่บวกไว้ทางขวาเลยค่ะ บวก ลบ บวก จากนั้นเราก็จะทำการลากเขาจะลากเส้นนะคะ นั่นเลยค่ะ เราก็จะวาดไป บวกจะเป็นตัวบอกว่ากราฟของเราต้องพุ่งขึ้นไปที่สามลบสามเราก็ลงมาลบไปที่หนึ่งเราต้องวาดให้มันอยู่ช่วงตรงกันนะคะ ไม่งั้นเรากราฟเราก็จะผิดได้ นี่เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ อ๋อแล้วเราก็สามารถบอกฟังก์ชันลดหรือฟังก์ชันเพิ่มได้ด้วย ก็จะเป็นฟังก์ชันเพิ่มก็คือตั้งแต่ลบ infinity จนถึงลบสามฟังก์ชันเพิ่มนะคะ นี่ดูจากฟืบลากมาถึงลบ infinity ถึงลบสามต่อไปฟังก์ชันเพิ่มมี สอง ตัว ดูจากอันนี้นะคะ ก็จะเป็น union ค่ะ ตัวที่ทำให้มันร่วมกัน ก็จะเป็น หนึ่ง จนถึงบวก infinity ค่ะชึบก็จบแล้วอันนี้ก็เขียนกำกับไว้ด้วยว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มค่ะ ต่อไปฟังก์ชันลดมีไหมมีค่ะ ก็คือเส้นนี้นั่นเอง ก็ฟังก์ชันลดก็ตั้งแต่ลบสามถึงหนึ่งค่ะ ก็จะเขียนเป็นลบสามถึงหนึ่งนั่นเองค่ะ เป็นฟังอุ้ยไม่เห็นขอโทษค่ะ ฟังก์ชันลดนั่นเองค่ะ ต่อมาอ๋อตัวอย่างแรกเราลืมเขียนฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดเนาะเรามาเขียนใบนี้กันก่อน ฟังก์ชันลดก็ตั้งแต่ลบ infinity อุ้ยเขียนไม่สวยเลยเอาใหม่นะคะ ลบ infinity จนถึงลบหนึ่งฟังก์ชันลด ต่อมาก็จะเป็นฟังก์ชันเพิ่มก็จะเป็นลบหนึ่งถึงบวก infinity ค่ะ ก็จะเป็นฟังก์ชันเพิ่ม เมื่อกี้น่าจะพูดผิดนะคะ ขออภัยค่ะ นี่แค่นี้เราก็เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้ วันนี้เราก็จะมาสรุปกันนะคะว่าเราได้อะไรบ้าง เราได้ดูว่ากราฟอันไหนเป็นฟังก์ชันลดหรือฟังก์ชันเพิ่มดูยังไง วิธีการดูนะคะมาทวนอีกรอบวิธีการดูคือเราจะลากจากซ้ายไปขวา ก็จะดูว่ามันเพิ่มมันเพิ่มมันพุ่งขึ้นหรือมันดิ่งลงนะคะ ส่วนการดูว่ามันอยู่ในช่วงไหนนะคะ เราก็จะดูเราก็จะลากเส้นนี้มา เพื่อดูว่ามันจบที่ตรงไหนก็จะคือการลากอันนี้มาตัดตรงแกน y เส้นนี้ก็คือลบ infinity ถึงศูนย์แต่พอมันมาอีกฝั่งนึงคือมันถึงศูนย์ถึงบวก infinity เลยนะคือไปเรื่อยๆเลยนะคะ ต่อไปตัวอย่างของเราที่เป็นสมการนะคะ ก็คือเราต้องทำการ diff หนึ่งครั้ง diff หนึ่งครั้งเสร็จแล้วเราก็จะมาหาค่า x ค่ะว่า x คือเท่าไหร่ จากนั้นเราก็จะไปวาดกราฟกันได้ จากการวาดกราฟเราก็สามารถดูได้ว่าอันไหนเป็นฟังก์ชันลดหรือฟังก์ชันเพิ่มค่ะ ค่ะ แค่นี้วันนี้ก็จบจะจบกันเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ